เอาใหม่ สวัสดีค่ะ อันนี้มาหอดแล้วนะคะ มาถึงแล้ว สถานที่ฝึกงานของดาวมหาลัย
กุญแจอยู่ตรงนี้
<laughs> เทวดาตกสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
กุญแจอยู่ตรงนี้
ฮะ
กุญแจรถอยู่นี่
อ้าว ถุงหมอลำเธอนะหามเอาเม ไม่รู้อะไรพ่อเขาบอกว่าหนักมาก
เสื้อผ้า
เครื่องโคเดสรุไม่ได้เอามานะมีเหรอ
เอามาจากไหน เอา
เอาไปแป๊บเดียวมันพูด
คนละหูมันหูละมีหาดบ่
หนีค่ะ
หามไป
สามสอง
เนี่ยค่ะเป็นเป็นบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพัก ในรพสต เนี่ย อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลัง ด้านหน้าจะอยู่อีกฟากหนึ่ง อยู่ในอำเภออากาศอำนวย ห่างจากตัวอำเภอยี่สิบกิโลอีก อันนี้เป็น รถเพื่อนเขานะคะ มาถึงแล้วเขาออกไปกินข้าวเฮาหกก็มาหอดค่ะ เอาของขึ้นมด แล้วก็ไปกินข้าว เที่ยงพอดีค่ะ มาถึงนี่เที่ยงพอดี
นำบันทึกจัดเบิด
ฮะ
มันได้นำ
ใช่แล้ว
เสร็จแล้วมดแล้วบ่
มาละ
เมื่อนั้น
เอาไว้ละ
เอามาไว้ทั้งผีลูกเอามาไว้มอง เดี๋ยวขึ้น <laughs> ขึ้นไปดูด้านบนนิดนึง มีรั้วรอบขอบชิดอยู่นะคะนี่ ก็จะเก่านิดนึงเนาะ ไม่มี ไม่มีคนอยู่ ก็ต้องพัฒนาทำความสะอาด ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ห้อง เอ่อ จะอยู่ห้องละสองคนนะคะ ทั้งหมดเข้ามาสี่คน
ไปแม่
เดี๋ยวรีวิวห้องก่อน อันนี้เพื่อนที่มาก่อนแล้วนะคะ ของเขา สี่เดือน อาจจะต้องอยู่ที่นี่สี่เดือน ฝึกความอดทน ด้วยเนาะ ลานกว้างนี่ออกกำลังกาย <laughs> เล่นไปเล่นมา นี่นะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน คุณอาทิตย์นะ หน้าฮุบหน้าเหี่ยวมาสุดทางค่ะพี่น้อง
มาเห็นเซเว่น รอดตาย มาเห็นเซเว่นมันรอดตายแล้ว
ห่างจากตรงนี้ประมาณสองกิโลนะคะ มีเซเว่น เห็นเซเว่นแล้วรอดตายเลยเพิ่นว่า
คือคือนึง
คือคือเพิ่งนั่นแล้ว
อืมได้อยู่ โอเคแล้วน้ำนะ เฮ็ดกำแพงอุทยาน
ใกล้วัดด้วยนะคะ โซนลาย
เออมีฮอดพระธาตุ
โซนลายรอบพ่อโสโตเขาก็คือวัดได้กกตูมก็คือวัด อยู่นาอยู่หลังวัดเห็นเขาได้วัดอยู่ในหมู่บ้าน
ติดเลย
อันนี้วัดนะคะนี่ได้ฮอดพระธาตุพุทธเพม
มีเพื่อนนี่ค่ะ วัด
โอ้แต่คนยาก
เออได้ธาตุพนมจำลองเลยนี่
แต่คนยาก
ท้าวเวสสุวรรณ
<laughs> ยักษ์เขียวแดง
อืม อันน่ะ
เอ้ย
ธาตุพนมได้นั่นน่ะ
ธาตุพนมจำลอง
เออคำคือธาตุพนม
ก็แม่นอะไรนะคือเลย มีจะไปธาตุพนม มีแต่ไปมาหลายปีแล้ว
จบยังไปละผ้าเที่ยวทั่วไทยจบแล้วนะ
ทางนั้นผลงาม
หาร้านตำมะฮุ่งค่ะพี่น้อง มีเซเว่นแต่ไม่มีร้านส้มตำ ส้มตำไก่ย่างวิเชียรบุรีแถวนี้มีไหม ไม่น่ามี สุดลุ่มมุมแล้ว อีหยังอันนั้น ร้านน้ำปั่น
เฮ้ยชะบู
บ่มีดอก
ซาบูหมูกระทะ
บ่มีบ่มีบ่มี
ปาโตอึดร้านขายตำมะฮุ่ง
เข้าเซเว่นเนาะ
บายบาย
มาจนสุดเขตแล้วค่ะ สรุปว่าไม่ได้ร้านตำมะฮุ่ง แต่มันก็น่าจะมีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งมาเนาะ เราหาไม่พอขายอะไรสักนั่นนะ
นี่แหละ อย่างละมีไง
สรุปแล้ว มีใดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย แล้วมีมุมก๋วยเตี๋ยว ผู้ค้าเพิ่นกินไม่แล้วก๋วยเตี๋ยว กินไม่แล้วก็คือกินแล้วก็ยังหิวข้าวอยู่ อดเอา กินรองท้อง แพ้ไม่แม่นรถหมู่เธอบ่สะคันนี่นะ
ไหน จังแล้วจำได้
เลาะไปเลาะมามีหมอมเซเว่น ชายสีบะหมี่เกี๊ยวนี่เขาขาย
เออนี่ใจดีแบบมีเกี๊ยวกับบะหมี่เด้
ก็บ่ก็บ่มักบะหมี่อีกละ
ข้าวหมูแดง
ซิก
เรียกตำบักหุ่งร้านตำบักหุ่งไม่
อืมตำกล้วย
โอ้ย อยู่นะนี่
ตำกล้วย
นี่ค่ะเจอแล้วค่ะร้านส้มตำ
โอ้พิซซ่า
เด้มะฮุงตำเขาเยอะ
พิซซ่าอะไร
ฮะ
มะฮุงกระตำจนมาเห็นมะฮุง
ส้มตำแซ่บอีหลีนั่นเอง
ได้ไก่
ฮะ
ที่เหลือ
ไก่ทอด
ไก่ไปอยู่ห้องนั้น
ลง เนี่ยค่ะ ไปไปมามาลบมาเซเว่นคือเก่ากับร้านตำมะฮุ่งอยู่นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ออมทีบออมโลกมีเห็นร้านตำมะฮุ่งมีแต่ตำบักฮุ่งมีปิ้งไก่หรือเปล่ามีหรือเปล่า
เอาเกี่ยวข้าวใส่แม่นี่แหละ
อืม
พอแล้วค่ะร้านตำมะฮุ่ง
ไก่ย่างสิบบาทสะดอก
นี่ค่ะบรรยากาศมาหากินข้าวค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นั่งค่ะจะไปนั่งอยู่ข้างในค่ะ